มาตำดามกับมาพี่
ติดคนเดียวมันกระจอกโพดนั่นนะ ตอนแรกอยู่นี่เห็นปะ เล่นซอง จำลิฟต์เลย ตัวซอยมาแล้ว แต่มันเอาบักอ้นขึ้นก่อน ดึงขึ้นอีกบ่ ผมว่า มันลงคักเด้
ไป ดึง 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 ครับ
เอามีปาล์มอยู่เดียวเนี่ย
ปาล์มน้อยเดียว
เอามันทวงดี
เออ บอกมารถ
รถไปเทปาล์มก่อน เป็นรถฟังหน่อย
นะโบ รถปาล์มเท่านั้นติดนี่ยัง แม่น 200 โลมันต้น ก็มาดึง
ตอนแรกติดพุ่น ให้เพชรมาดึงก็ขึ้น
จำลิฟต์เลยมันนี่ เพิ่นดึงจาก นะโมดึงจากขึ้นอีกบ่ หม่องนี้ก็ได้ ดึงพญาแดงล่ะ ดึงยากอะ รถใหญ่มันหนักเลย มันให้ตัวบ่ได้เลยคันนี้ มันดิ้นบ่ได้เลย มันบ่พญาแดง โยกได้บ้าง
โยก โยกถอยหลังหมดเลย
คาเลย ทีเด็ดภูธร <laughs> ว่าแรงแรงแรงเสยไปแล้ว
ตอนแรกอยู่ตรงนี้ อยู่หม่องหลังอยู่
เล่นกันพุ่น จะสิเอาฮอดไปพุ่นเนี่ย ฮอดลงสระพุ่นแล้วอย่างน้อย เจ้าได้ปาล์มเท่านี้ติแม่ยายแดง ไปข้างนอกเนี่ย ไปลากรถหัวตูนอยู่ติ
ปั๊มต้องเบิด 50 กว่าไร่
ให้เราเจ๊ดึงมารถเป่า
รถเป่ายังดึงบ่ขึ้น
มันบ่มีน้ำหนักตวงนะ
การรถหนักดึงรถเป่ารถขึ้นอยู่
เฮ็ดดีเลย พระเอก พระเอก พระเอกครับผม นี่คือพระเอกครับ ปั่นดงเสือวะ สภาพ ติดครับผม เอาไหมวันเอาไหม
เข้าปีแล้ว
ค้ำไป
ฮะ
ค้ำแล้วป่ะ
เออ ทำไป
รอหลังมาท่านนะค้ำ ไม่เห็นแล้วมันโยกได้อยู่เห็นป่ะ เห็นป่ะ <laughs> เอาวันนี้
เราหันหลังมานะ
เอามาเอาก่อน
แรงมันคู่เลยนะ
<laughs>
ยอมเลย ขึ้นมาขึ้นมากันเนี่ยลากัน
ขึ้นรถบันัก
รถมีตามรถมีตาม ไม่ถึง10 ไร่
นั่นอย่างลึกเลยเลย เอาหูหายไปไหน
หูขาดเดี๋ยวมัน
หายไปไหนหรอ
ไม่รู้คนละเทเลอร์ปะ
โอ้ ไปไหนเนี่ย
เออว่าเดี๋ยวคนละเทเลอร์
ได้เราห้วยกันเลยอยู่นะ
มั่นใจเด้ <laughs>
แต่กันนี่ไหนว่านะ
กันนี่แรงกว่า สุดยอดดอนสุดยอด <laughs> บางคน เนี่ยเล่นรถ
แกโทษจะโทษดึงมานี่ก็ได้ ดึงมาแบบนี้
ครับ มันรถมันโยกได้อยู่ รถมันโยกได้อยู่
มายกพอจบเพอสุดเพอ
มารถมันโยกเดินหน้าถอยหลังได้ มันมาอันรถกันว่าเดินหน้าถอยหลังได้
ลองลุก เดินหน้าเครื่องหน้า
นั่นนะ เล่นสองคัน <laughs> ติดสองคันเลยวะ สุดยอด ม่วนเนาะอ้น <laughs> ม่วนม่วน <laughs> รถใหญ่ขึ้นสบายเนาะ ก็ดึงบ่ติงแล้ว <laughs> โซ่ขาดเด้ออ้น โอ้ย สาย สาย <laughs> สาย